สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ หะดีษโดยอาจารย์ไฟซอลอยู่เป็นสุข
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีแด่พี่น้องนะครับที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺ ทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ กลับมาพบเจอกันนะครับใน การเรียนรู้อันอิสลาม ทุกครั้งที่เรา พูดถึง ประวัติศาสตร์นะครับ เราก็จะเห็นว่าในประวัติศาสตร์มีเรื่องราวมากมายที่สอนให้พวกเราได้เห็นถึง สิ่งที่เกิดขึ้น ในอดีตนะครับไม่ว่าประวัติศาสตร์นั้นมันจะเป็นประวัติศาสตร์ของใครก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับอิสลาม ในยุคท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หรือยุคถัดมา เราเองก็เกิดมาจากประวัติศาสตร์ที่เราเห็นอยู่นั่นก็คือปู่ย่าตายายของเราก็จะเป็นบุคคลที่ทำตัวอย่างให้กับเราได้เห็น ให้เราได้รับรู้ถึงบทเรียนที่เกิดขึ้น ในสิ่งที่เราสามารถนำมาปรับใช้ ในชีวิตประจำวันของพวกเราได้นะครับถ้าเราสนใจ เราให้ความใส่ใจกับการเรียนรู้ที่มันจะ สร้างมิติใหม่ๆให้กับชีวิตของพวกเรานะครับ แน่นอนโลกเดินไปข้างหน้านะครับมันไม่ได้หยุดถอยหลัง มันไม่ได้หยุดกลับไปในประวัติศาสตร์จนกระทั่งทำให้เราบางทีอาจจะหลายๆคนก็ยังยังย่ำอยู่กับที่ หรือยังติดอยู่กับอดีตจนกระทั่งไม่สามารถก้าวผ่าน ความ ทุกข์ระทมได้ในประวัติศาสตร์นะครับแต่ก็มีประวัติศาสตร์หลายเรื่องหลายราวหลายตอนที่ เวลาเรา เห็นหรือเรียนรู้ ก็ทำให้เราได้อมยิ้มกับประวัติศาสตร์ที่งดงามของ บุคคลที่เขา ประสบความสำเร็จในชีวิต ถ้าเรามองกันดุนยาก็จะเห็นว่า คนที่ได้เป็น นักธุรกิจหรือคนที่มีทุนทรัพย์มีที่ดินมีอะไรก็ตาม ก็เนื่องจากว่า ประวัติศาสตร์นะครับของตัวเองได้ได้ถูกถ่ายทอดออกมาแล้วเราก็เอามา แก้วิกฤตเรามาพลิกฟื้นความรันทดของเราจนกระทั่งให้บางคนสามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัว เป็น บุคคลที่ได้ประสบความสำเร็จกับดุนยา มากหน้าหลายตานะครับ เช่นเดียวกันนะครับกับคนที่มุ่งมั่นอยู่กับเรื่องของอิสลามโดยเฉพาะเรื่องราวของอาคิเราะห์เราก็จะมีประวัติศาสตร์ที่งดงามให้เราได้เห็นถึงบุคคลที่ ผ่านมาในอดีตแล้วผู้คนเหล่านี้ ได้สร้างประวัติศาสตร์ที่งดงามน่าจดจำนะครับคำว่าน่าจดจำนั่นหมายถึงประวัติศาสตร์เหล่านั้นจะทำให้เขาได้รับผลบุญ จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยกับการที่เขาทุ่มเท มานะอุตสาหะ กับการที่จะเรียนรู้อันอิสลาม ที่เขา สามารถที่จะประคับประคองชีวิตของเขาให้อยู่ในร่องในรอยของ ศาสนาอันอิสลามได้ สิ่งหนึ่งที่เป็นประวัติศาสตร์ที่เรากำลังคุยกัน แล้วก็ผูกพันอยู่กับประวัติศาสตร์ที่น่าจะเป็นประวัติศาสตร์ที่งดงามแล้วก็ประสบความสำเร็จมากที่สุดหา คนบนโลกใบนี้ ไม่มีความงดงามเท่ากับคนเหล่านี้เพราะเขาประสบความสำเร็จทั้งชีวิต ดุนยา และประสบความสำเร็จกับชีวิตที่เขาจะต้องจากดุนยาไปและก็ไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นหมายถึง เขาได้รับชัยชนะนะครับใน โลกที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารอให้เขาได้ไปเผชิญอยู่ก็คือโลกของวันอาคิเราะห์นั่นเอง เรากำลังพูดถึง ผู้ที่มีอิทธิพล ต่อ โลกมนุษย์นะครับทั้งหมดนั่นก็คือเรื่องราวของบรรดาซอฮาบะห์ที่พยายาม เก็บเกี่ยวหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาเพื่อจะทำให้ คนรุ่นหลังอย่างเราเราได้ได้เรียนรู้ได้ได้ได้นำมาเป็นสรณะในชีวิตในการแก้ไขปัญหาเมื่อเราเกิด ภาวะวิกฤตในเรื่องอะไรก็ตามที่ มันอยู่กับเรา จนกระทั่งเราสามารถก้าวผ่าน เรื่องราวเหล่านั้นความ โกลาหลเหล่านั้นความวุ่นวายเหล่านั้น และทำให้เราได้ได้ ได้มุ่งมั่นแล้วก็แน่ใจกับคำสอนของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรากำลังคุยกันถึง ซอฮาบะห์ แนวหน้า นะครับที่ ถือว่า ซอฮาบะห์ทุกท่านหรือนักวิชาการในหลักการของศาสนายอมรับว่าเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลมากที่สุด ในการขับเคลื่อนหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ บุคคลแรกเราคุยกันไปแล้วก็คือท่านอบูฮุรอยเราะห์ ซึ่งเป็นบุคคลที่มีบทบาทมากที่สุดในการเรียบเรียงหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ในการจดจำในการบันทึกหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ในการรายงานท่านที่สองก็คืออับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรนะครับก็เป็นบุคคลที่รองลงมาในสถานะความสำคัญของนักวิชาการหะดีษ และมาถึงคนที่สามที่เรากำลังคุยกันนั่นก็คือท่านอานัสอิบนุมาลิกนะครับที่ยังพอมีเรื่อง ให้เราได้ ใส่ใจให้เราได้เรียนรู้กันอีกบางแง่มุมของท่านกับบทบาทในการท่องจำหะดีษ ของเขาต่อท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราคุยกันครับว่าท่านอานัสอิบนุมาลิกเกิดในปีที่ สิบ นะครับก่อนที่ท่านนบีจะอพยพจากมักกะฮ์มาสู่เมืองมะดีนะห์นะครับนั่นหมายความว่าท่านนบี หลังจากได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนบีเมื่อท่านอายุได้สี่สิบปีเนี่ยนะครับท่านก็ ทำหน้าที่ในการเรียกร้องเชิญชวนให้ชาวเมืองมักกะฮ์ได้เข้าใจ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ให้เข้าใจหลักการของศาสนานะครับท่านใช้เวลา ถึง ช่วงสิบสามปีด้วยกันที่เราเรียนรู้ในประวัติศาสตร์นะครับ ฉะนั้นท่านอานัสอิบนุมาลิกเนี่ยเกิดในปีที่สิบหลังจากท่านนบีถูกแต่งตั้งให้เป็นรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับและท่านก็เสียชีวิตใน ปีที่ห้า เก้าสิบสามหลังจากฮิจเราะห์ศักราชนะครับเราคุยกันนะครับว่าท่านเป็นลำดับที่สาม ของบุคคลที่มีบทบาทของบรรดาซอฮาบะห์ในการ ถ่ายทอดหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหตุการณ์ที่เราคุยกันเป็นเป็นประเด็นแรกก็คือ ในวันที่ท่านอานัสอิบนุมาลิกเกิดนะครับแม่ของท่านเองก็คือท่าน อุมมุ ซาลีมนะครับได้ ได้ นำท่านไปหาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากหลังจากที่ที่คลอดเรียบร้อยแล้วเพื่อท่านนบีได้ขอดุอาให้ท่านนบีได้เปิดปากนะครับในภาษาบ้านเราก็คือการตะฮนีกนะครับจนกระทั่งท่านได้รับดุอาหรือได้ขอดุอาให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ให้ให้กับท่านอานัส เหตุที่ท่าน ท่านหญิงอุมมุสลีมเอาท่านอานัสไปหาท่านรอซูลุลลอฮ์ในวันนั้นท่านได้พูดประโยคเดียวว่าเด็กคนนี้ฉันหวังว่าจะเป็นบุคคลที่มาอยู่ดูแลท่าน หลังจากที่ เขาเติบใหญ่ก็คือฉันมอบเด็กคนนี้มาให้ท่านได้ดูแลและก็หลังจากนั้นก็ถ้าเขามีวุฒิภาวะในการเป็นเป็นเด็กนะครับก็นำ เขาเหล่านั้นก็จะช่วยท่านในเรื่องบางเรื่องที่เป็นเรื่องราวในบ้านท่านจึง มอบอานัสอิบนุมาลิกให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกระทั่งมีหะดีษมากมายที่พูดถึง ความประเสริฐของ ลักษณะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ใครรายงานครับที่ท่านอานัสอิบนุมาลิกรายงานนะครับฉะนั้น เราจึงเห็นว่า อานัสอิบนุมาลิกจึงเป็นบุคคลที่อยู่ในบ้านท่านนบีตลอดเวลา นะครับต่างกับใครครับต่างจากท่านอบูฮุรอยเราะห์นะครับที่ท่านอบูฮุรอยเราะห์เองก็อยู่กับท่านนบีเหมือนกัน แต่ท่านอบูฮุรอยเราะห์ไม่ได้มีโอกาสกินนอนในบ้านท่านนบี เพราะท่านเป็นผู้ใหญ่ นะครับแต่อานัสอิบนุมาลิกเนี่ยด้วยกับความเป็นเด็กไร้เดียงสาฉะนั้นท่านเข้าออกบ้านท่านรอซูลุลลอฮ์ได้ในเวลาไหนก็ตามเหมือนกับที่เราเห็นลูกเราวิ่งไปบ้านนั้นบ้านนั้นบ้านนี้บ้านนั้นอะไรก็ตามก็ ไม่มีใครว่าไม่มีใครห้ามอะไรเนื่องจากเป็นเด็กนะครับแล้วก็เรื่องราวของ ท่านเองก็จะเห็นท่านนบีทุกๆอิริยาบถในการกินในการนอนในการหยอกล้อกับท่านหญิงอาอิชะห์นะครับในอะไรทุกๆอิริยาบถที่อยู่ในบ้านเนี่ยท่านอานัสจะเป็นบุคคลที่ น่าจะ รู้ความเคลื่อนไหวของท่านนบีมากที่สุดในขณะที่ท่านนบีอยู่ ในบ้านของท่านรอซูลท่านของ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 ท่านเองนะครับฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ประวัติศาสตร์บอกว่าอะไรชาฮาดะอานัส ท่านหญิงท่านอานัสเนี่ยเห็น เห็นเหตุการณ์มากมายมาลัมยุชาฮิดูกอยรุ โดยที่ซอฮาบะห์คนอื่นไม่มีโอกาสได้เห็น เรียกว่า เวลาพิเศษเวลาเจาะจงของท่านนบีเพราะท่าน อยู่กับท่านนบีในบ้านนะครับ ท่านมีสายรายงานบทหนึ่งบอกว่าอะไรครับบอกว่า ในขณะที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในขณะหรือรายงานจากท่านรอซูลจากท่านอบูบักรจากท่านอุมัรจากท่านอุสมาน จากท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดแล้วก็จากท่านอับดุลลอฮ์อิบนุรอวาฮะห์ ซึ่งคนเหล่านี้เป็นซอฮาบะห์ท่านนบีนะครับท่านหญิงฟาติมะห์อัซซะฮเราะห์ท่านอับดุลเราะห์มานเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นบุคคลที่ ได้ ได้ได้ได้ท่านอานัสได้รับการซึมซับหะดีษจาก ผู้คนที่เป็นซอฮาบะห์หลายท่านด้วยกัน รวมไปถึงท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับนี่คือครูบาอาจารย์ของของท่านอานัสอิบนุมาลิกนะครับบุคคลแรกก็คือท่าน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบุคคลที่สองก็คือท่านอบูบักรนะครับท่านอบูบักรได้ยินหะดีษจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาพออานัสมาท่านอบูบักรก็เล่าหะดีษเหล่านี้ให้กับท่านอานัสฟัง ท่านอุมัรเช่นเดียวกันท่านคอลีฟะห์ทั้งสี่เนี่ยนะครับอุสมานแล้วก็อาลี ท่าน อับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดเอง ก็เป็นครูบาอาจารย์ของท่านอานัสนะครับเช่นเดียวกันกับท่านอับดุลลอฮ์อิบนุรอวาฮะห์ท่านหญิงฟาติมะห์ซึ่งเป็นลูกสาวของท่านนบีท่านอับดุลรอฮ์มานบินอัลฟนะครับแล้วก็อีกหลายๆคน ส่วนบุคคลที่ รับหะดีษจากท่านอานัสอิบนุมาลิกที่เราเรียกว่าเป็นลูกศิษย์ของท่านอานัสอิบนุมาลิกก็คือ ท่านอานัสถ่ายทอดหะดีษผ่านต่อไปนะครับบุคคลที่เราคุยกันก็คือท่านฮัสซัน ซึ่งเป็นหลานท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านสุไลมานอัตไตมี นะครับนี่ก็คือ บุคคลหนึ่งที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่านอานัสท่านอบูกอล กิลาบะท่านอบู มัจรอสนะครับมัจลัสนะครับนี่ก็อีกคนหนึ่งท่านอิบนุสุเฮบท่านอบีตอลฮะอิบนุอบีตอลฮะท่าน อิบนุอับดุลลอฮ์อัลมัซนีหลายๆคนรวมไปถึงคนที่เราได้เห็นได้ยินชื่อบ่อยๆก็คือท่านชิฮาบชิฮาบอัซซะฮรี ท่านรอบีอะห์อิบนุอับดุลเราะห์มานนี่คือบุคคลที่ถือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่าน อานัสอิบนุมาลิกลักษณะของท่านอานัสอิบนุมาลิกที่ที่ประวัติศาสตร์ได้เล่าถึงหรือหะดีษหรือบรรดาซอฮาบะห์หรือตาบีอีนได้เล่าถึงก็ก็คือท่านเป็นคนที่กะซีรุลอิบาดะห์ ก็คือมุ่งมั่นอยู่กับการทำอิบาดะห์ หลายรูปแบบหลายช่วงเวลานะครับกอลีลุนกะลาม และเป็นบุคคลที่ไม่ค่อยได้ได้ได้เห็นท่านพูด ในที่ประชุมหรือในกลุ่มสนทนามากนะครับท่านจะเป็นบุคคลที่ ฟังมากกว่าพูด นะครับฟังว่าซอฮาบะห์คนนั้นว่ายังไงอาจจะเป็นเหตุอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเองเป็นเด็กด้วย นะครับเพราะว่าเกิด อายุอาจจะไม่เท่าไหร่ประมาณ สิบสาม สิบสี่ ในขณะที่ซอฮาบะห์ท่านอื่นท่านอบูบักรนะครับกลายเป็นอายุ หกสิบ เจ็ดสิบ ไปแล้วหรืออาจจะห้าสิบกว่าฉะนั้นด้วยกับความเป็นเด็ก ท่านจึง ไม่ค่อยพูดมากนะครับแล้วก็จะฟังผู้ใหญ่นี่ก็คือลักษณะที่ดีอีกลักษณะหนึ่งที่ประวัติศาสตร์สอนเราว่าถ้าเราไปอยู่ในกลุ่มอาวุโส กลุ่มที่ก็มีนักวิชาการแล้วเราอาจจะอายุน้อยกว่าเขานะครับหน้าที่เราก็คือน่าจะ พูดให้น้อย นะครับแล้วก็ฟังทัศนะฟังความเห็นฟังความรู้ของคนที่ อายุมากกว่าเรานะครับ ทุกคนจึงเห็นท่าน ลักษณะของท่านอานัสอิบนุมาลิกก็คือว่า ซอฮาบะห์ทุกคนจะมีความเห็นพ้องกันว่า ถ้าอยากจะเห็นบุคลิกภาพของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ว่าในขณะที่ท่านละหมาด ในขณะที่ท่านทำอิบาดะห์โดยเฉพาะเรื่องราวของละหมาดเนี่ยใครเป็นบุคคลที่สมควรจะจะ ดูอิริยาบถการละหมาด ที่ มีพฤติมีพฤติกรรมการละหมาดหรือท่าทางการละหมาดที่เหมือนกับท่านรอซูลุลลอฮ์เรียกว่าทุกกระเบียดนิ้วเลย ซอฮาบะห์ทุกคนจะบอกว่ามารอไอตุอะฮะดันฉันไม่เคยเห็นซอฮาบะห์คนไหน ที่อัชบะฮะแปลว่าที่ละหมาดแล้วใกล้เคียงกับท่านรอซูลุลลอฮ์หรือหรือจะเรียกว่า ลอกตามกันมาเลยเนี่ย นะครับในลักษณะของการละหมาดมากไปกว่าอิบนุอุมมุสลีมก็หมายถึงท่านอานัสอิบนุมาลิกท่านเพราะ ท่านกินนอนกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จนกระทั่งรู้ว่าท่านนบีละหมาดในขณะที่อยู่ในบ้าน ยังไงนะครับหรือใกล้ชิดเรียกว่าแทบจะ เห็นท่านนบีใกล้ชิดที่สุดในการละหมาด นะครับไม่ว่าจะเป็นซุบฮีไม่ว่าจะเป็นมักริบอิชาหรือเวลาไหนก็ตามเนี่ย อานัสเห็นลักษณะการละหมาดของท่านรอซูลุลลอฮ์มากกว่าซอฮาบะห์ท่านอื่น ซึ่งซอฮาบะห์อาจจะเห็นลักษณะของท่านรอซูลุลลอฮ์เนี่ยในบางเวลา หรือในบางโอกาสหรือในบางสภาวะการแต่อานัสเห็นท่านรอซูลุลลอฮ์ละหมาดในหลายๆสภาวะการเช่น ลักษณะของนบีละหมาดในขณะที่หิว นะครับในขณะที่ ไม่สบายในขณะที่ เจ็บป่วยในขณะที่เดินทาง ฉะนั้นซอฮาบะห์ทุกคนจึงลงมติว่าถ้าจะดูการละหมาดของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าละหมาดแบบไหนเนี่ยให้ไปดูท่านอานัสอิบนุมาลิกเนื่องจากว่าท่านเป็นบุคคลที่ละหมาดเหมือนกับท่านนบีมากที่สุดในทุกๆการกระทำนะครับ อย่างที่เราบอกนะครับว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งท่านอบูบักรนะครับได้ได้ได้แต่งตั้งนะครับได้แต่งตั้งซอฮาบะห์ให้ไปทำการ ปกครองดูแล ประเทศบะห์เรนในขณะที่ท่านมีมีอะไรครับมีช่วงเวลาของการเป็นคอลิฟะห์อยู่นะครับหรือหาคนที่จะดูแลนะครับนครบะห์เรน หรือแคว้นบะห์เรนในยุคที่ท่านปกครองเป็นคอลิฟะห์อยู่เนี่ยนะครับ ท่านจึงถูกแต่งตั้งซุมมัสตะกอรอบิลบัศเราะห์ฉะนั้น บุคคลแรกที่ที่ถูกแต่งตั้งจากท่านอบูบักรให้ไปดูแล ในเรื่องราวของศาสนาหรือแม้กระทั่งการเมืองการปกครองในแคว้นบะห์เรนก็คือท่านอบูท่านอานัสอิบนุมาลิก เช่นเดียวกันท่านก็มีโอกาสได้ถูกแต่งตั้งจากท่านอบูอบูบักรในการปกครองเมืองบัศเราะห์นะครับหลังจากที่ เคยปกครองหรือดูแลเมืองมะดีนะห์นะครับฉะนั้นนี่คือความยิ่งใหญ่ของท่านอานัสอิบนุมาลิกนะครับที่ได้ที่ได้เห็นถึงความมีความรู้มีความสามารถจนกระทั่งนักวิชาการจึงบอกว่า หะดีษที่รายงานจากท่านอบูท่านอานัสอิบนุมาลิกนะครับรายงานหะดีษที่เราพบอยู่เนี่ยก็คือ สองพันสองร้อยแปดสิบหก หะดีษด้วยกัน สองพันสองร้อยแปดสิบหก หะดีษด้วยกันที่ท่านอานัสอิบนุมาลิกได้รับหะดีษจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งในนั้นก็มีท่านหนึ่งก็คือท่าน อิหม่ามบุคอรีบอกว่าท่านได้บันทึกหะดีษของท่านอานัสอิบนุมาลิกในตำราของท่านเนี่ยนะครับสามร้อยสิบแปดหะดีษด้วยกันท่านอิหม่ามมุสลิมนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับได้บันทึกหะดีษของท่านอานัสอิบนุมาลิกในตำราของท่านในหะดีษของท่านเนี่ยเจ็ดสิบหะดีษด้วยกันนี่คือความยิ่งใหญ่ของท่านอานัสอิบนุมาลิกซึ่งแน่นอนที่เราบอกว่าในปีที่เก้าสิบสามที่ท่านที่ท่านเสียชีวิตท่านได้เสียชีวิตที่เมืองบัศเราะห์นะครับแล้วก็เป็นซอฮาบะห์ท่านสุดท้าย ที่ถูกฝังที่เมืองบัศเราะห์ ท่านอานัสเนี่ยเป็นซอฮาบะห์ท่านสุดท้ายที่ถูกศพของท่านถูกฝังที่เมืองบัศเราะห์หลังจากนั้นไม่มีซอฮาบะห์คนไหนถูกฝังณเมืองบัศเราะห์ต่อจากท่านอานัสอิบนุมาลิกในวันที่ท่านอานัสอิบนุมาลิกเสียชีวิตท่านกอตาดาได้ได้เล่าว่านะครับ มี ซอฮาบะห์ท่านหนึ่งดะฮาบันเยานิสฟุลอิลมิ มีซอฮาบะห์ท่านได้บอกว่าวันที่ท่านอานัสเสียชีวิตเนี่ยนะครับความยิ่งใหญ่ของอานัสเนี่ยได้ทำให้ความรู้เรื่องราวของอิสลามหายไปครึ่งหนึ่งในวันที่ท่านตายนะครับเนื่องจากว่า ความยิ่งใหญ่ของท่าน อานัสอิบนุมาลิกในการที่ท่านได้ใช้ชีวิตอยู่กับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่แปลกใจครับกับบุคคลที่สามลำดับที่สามท่านอานัสอิบนุมาลิกจึงได้เป็นบุคคลที่ได้ชื่อว่าเป็น ครึ่งหนึ่งของความรู้ เมื่อท่านจากไปดุนยาหายไปครึ่งหนึ่งจากความรู้ที่เป็นเรื่องราวของอิสลามครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ไฟซอลอยู่เป็นสุข ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม